พี่อันนี้จับตรงก้นใช่ไหมพี่
แฮมเมอร์หรือหู
ลองหูกับสองหนึ่งดู
สองหนึ่ง
แต่เหมือนจะ
หูใช่ไหมครับพี่จับหูอย่างเดียว
ใช่หรือว่าสองหนึ่งตรงคอ
สองหนึ่งตรงคอ
สองหนึ่งตรงคอ
อ่ะ
น้องไม่รู้สองหนึ่งยังไง
ก็อย่างนี้ไงสองข้างเนี้ยข้างหนึ่งตรงคอ เออไออย่างเงี้ยแต่ขาข้างนั้นลงคอไง มันหมุนมา นิดเดียว หูได้ไหม ทำไมบางทีมันก็หมุนบางทีมันก็ไม่หมุน
ได้ อืม อ้าว พี่โกหกอ่ะ <laughs> พี่ขี้โม้อ่ะ อ้า อ้าสามี
จับหูจับหู
ยังไงอ่ะ เออจำหูงัดอย่างเงี้ย แต่ยังปลายมากนะถ้าปลายมากมันดึงออก ดึงออกจริงด้วย
โอ้ยเร็วไปหน่อยเธอ มีรักคุมะจับมีรักคุมะแลกน้องหมีข้างใน จะได้ไหมครับ <laughs> นึกว่าจะลากหูขึ้นมา มันหนักใช่ไหม เอ้ยว้าวทำยังไงทำยังไงทำยังไง เกี่ยวหู ให้มันตั้งขึ้นมาอีกหน่อย ท้ายเลยเหรอ
ไม่ก็ยกคนธรรมดาหนึ่งสองก็ยกคน
น้องนึกว่าคีบหัวนี้ลากให้มันขึ้นมาอีกหน่อย
ขี้โหไม่ขี้โหยังไงขาหนึ่งลงปล่อง
เออ ไม่รู้อะแล้วแต่
อันนี้ยกขาได้ใช่ไหมพี่ มายิง
เออ
ยกขาเหมือนป้าคนนั้นยกอ่ะให้เข้าไหล่ข้างได้ไหม
เข้ายังไงวะ
อย่างนั้นน่ะเออ จับ เอาตัวไหน มันมีถุงเท้ากับไม่มีถุงเท้านะ
เอาถุงเท้าดิ
ไอ้สองตัวนี้ไอ้นี่กว่าหน่อยสองตัวนี้เดนดิสนี่นะหญิงจำได้ไหม
ใช่
มันต้อง ตัวนั้นตู้นั้นต้องลองจับสองขา ตัวนี้พี่ว่าจับแต่จับเป็นไม่ยากเท่าไหร่แล้ว ไอ้ตู้นั้นน่ะยากตู้นั้นกับตู้นี้พอกัน กินยาความดัน
กินแล้วไหมเหรอ
อยู่แล้ว
เออพี่คนนั้นเขาเอาสตรอเบอรี่อะไรวะ
เขามากี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
แพมเพิร์สน่ะแพมเพิร์สมันจะลอยแล้วเดินไกลหน่อย ถามพี่นะ
อ่าลงปล่องอีกแล้ว
พวกนั้นมันจับสามขาไม่ขึ้นหรอกมันต้องจับสองขา
มันกระเด้ง
ต้องลองเปลี่ยนจับสองขามันขึ้นแล้วมันปล่อยเลยมันไม่เดินเลยพวกนั้นน่ะ นี่เออ จับหูใช่ไหม
มัน
เดินลงอยู่แล้วถ้าจับได้จับ <laughs> เออ ได้แล้วพี่โอ้ เอ้
ไม่เอา